โอ้โหไม่ได้มีง่ายๆนะบ้านสวนขนาดนี้แล้วดูเพื่อนบ้านนี่ครับเต็มไปหมดเลยนะครับโอ้โหธรรมชาตินี่มองมาหน้าบ้านประตูนี่เห็นไหมมีภูเขาเต็มไปหมดเพื่อนบ้านนี่ไม่รู้มาอยู่อะไรนักหนาแถวนี้นะครับนี่พื้นที่ดินเนี่ยเกือบ1ไร่เลยนะอย่างนี้เลยเกือบ1ไร่นะครับนี่เรามองไปนี่เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม มีบ้านมีเพื่อนบ้านเต็มไปหมดภูเขาโอ้โหสวยมากอย่างก็เรียกว่าภาพวาดการ์ตูนเลยน้ำก็ไม่ท่วมราคาก็จิ๊บจิ๊บอ้าวอยากจะรู้เป็นยังไงตามผมบอยเศรษฐีนาคราชไปคุยกับเจ้าของใจดีทั้งสองท่านกันอ้าวตามมาเลยครับ เอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ
ครับ สวัสดีค้รับ
สวัสดีทั้งสองท่าน
ครับ
เป็นยังไงวันนี้พามาดูบ้านเขาเรียกบ้านไหนบ้านสวนบ้านอะไรนะ
เป็นบ้านสวนค่ะ
บ้านสวน
หลังใหม่ล่าสุด
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
คือพร้อมอยู่ด้วยนะคะ
ดิ
ถือกระเป๋าใบเดียวเลย
สำหรับการเป็นอยู่ที่เรียบง่าย
ใช่
บ้านก็สวยนายแบบก็หล่อนางแบบก็สวยแต่ถามก่อนเลย
ขอบคุณค่ะ
ตรงเนี้ยใครเป็นใครกันบ้าง
สวัสดีค่ะ เอบ้านที่ดินนะคะ
ครับผมนัดที่ราคาถูกทำเลดีหรือว่านัดผมยาวครับ
อ้าวตัวจริงเสียงจริงมาอยู่กับดาราทั้งสองท่านเลย
ค่ะ
คุณนายคุณเอ๋ถามก่อนบางคนใจร้อนบางคนอยากรู้บางคนอยากเห็นแบบผมนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
บ้านตรงเนี้ยพื้นที่เท่าไหร่
320 ตารางวาค่ะ
เกือบ1ไร่
เกือบ 1 ไร่ครับ
ใช่ค่ะ
ใหญ่ครับ
ถามก่อนบ้านหลังนี้กี่ตารางเมตร
ตัวบ้านอยู่ที่ 54 ตารางเมตรค่ะ แล้วก็มีที่
โอ้โ
รวม terrace
จอดรถเป็น terrace ด้วย
ห
ก็อยู่อีก
60 กว่าแล้วครับ
60 กว่าตารางเมตร
เกือบ
รวมเป็น
ค่ะเกือบ
70
เท่าไหร่รวมเป็นเท่าไหร่
70 เอ้ยเป็น 70 กว่าตารางเมตร
อ๋อ
ประมาณ75 ตารางเมตรครับที่เคยวัดอยู่ครับ
อ่าใช่
มีบ่อน้ำในที่ด้วย
ใช่ค่ะ
มีบ่อน้ำด้วยครับมี
มี
มีบ่อน้ำมีศาลาในบ่อ
terrace มีที่จอดรถครบครับ
โอ้โหคุณนายคุณเอ๋ผมยังไม่ถามราคานะผม
เหมือนเดิม
ค่ะ
ถามก่อนบ้านหลังเนี้ยอยู่ตำบลอะไร
อยู่ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีค่ะแล้วก็หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่ง
ค่ะ
เลาขวัญ
ค่ะ
กาญจนบุรี
ครับผม
อ่า
เดี๋ยวคุณนายคุณเอ๋ยืนอยู่ตรงนั้นก่อนนะอย่าเพิ่งหนีผมไปไหนนะเดี๋ยวผมขอดูหน้าบ้านก่อน FC ขอดูทรงหน้าบ้านนี่ท่านผู้ชมนี่หน้าบ้านสวยไหมถ้าสวยฝากพิมพ์สวยหน่อยเจ้าของใจดีเอ๊ะคุณนายคุณเอ๋ สร้างมาทำไมหลังนี้เราขายทำไม
สร้างเพื่อขายส่งต่อให้ลูกค้าค่ะ
อ้าว
ก็เป็นไอเดียว่าสำหรับใครที่อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองพักผ่อนยามเกษียณหนีความมาอยู่ที่วุ่นวาย
สำหรับที่ อ่า ใช่เป็นบ้านสวน
มาอยู่แบบเรียบง่ายสบายๆ ไม่เปลี่ยวจนเกินไป
ใช่
และไม่พลุกพล่านจนเกินไป หลังนี้ตอบโจทย์มากครับ
ถามก็เลยยังไม่ถามราคานะผมค่อยๆล้วงเลาะหาข้อมูลทีละอย่างละ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
บ้านหลังนี้บนพื้นที่ดินเนี่ย320 ตารางวาโ
ครับเกือบ
ค่ะ
ฉ
1 ไร่
นดสีอะไร
สีแดงค่ะพร้อมโอน มีบ้านเลขที่ด้วยนะคะในสายตัวเลข
เลขที่อะไรพอรู้ยังครับ
3/3ค่ะ
3/3โอ้โหเลขสวยเลยนะ
อ่า เลขสวยรวมได้หก อ่า
ชนกันได้เป็น infinity 3กับ3ชนกัน
เลข8ไม่จบไม่สิ้น
ไม่จบไม่สิ้น
อ่าใช่
ผมถามต่อนะครับกี่ห้องนอน
สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวค่ะแยกเป็นสัดส่วน
2ห้องนอน
ค่ะ
2ห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว
หนึ่งห้องน้ำค่ะ
หนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัว
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็มีโรงจอดรถ
ใช่
ข้างบนโรงจอดรถก็เป็นที่เรียกว่า terrace
ใช่ขึ้นไปรับลมชมวิวข้างบนได้
ขึ้น รู้ข้อมูลไปเรื่อยๆแล้วนะครับบ้านเลขที่3/3ก็รู้แล้ว
ค่ะ
อยู่ที่เลาขวัญกาญจนบุรีก็รู้แล้ว
ค่ะ
เอ๊ะอันนี้มันไม่ไกลกรุงเทพมากใช่ไหม
ไม่ไกลเลยค่ะ
ใช่ครับ
สักกี่กิโล
ประมาณ120กิโลค่ะเริ่มต้นจากเซ็นทรัลเวสเกต
อ่ะคุณนัทคุณเอ๋ครับก่อนที่ผมจะถามราคาเท่าไหร่ถามก่อนเลยว่ามันเข้าธนาคารได้ไหม
เข้าได้ครับ
ได้ค่ะ
เข้าได้
ยื่นกู้ได้
ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะถามราคาจะถามเบอร์โทรให้อย่างละเอียดเลยนะครับแต่ตอนนี้ฝากท่านผู้ชมหน่อยคุ้มค่าไหมถ้าว่าคุ้มฝากพิมพ์คุ้มหน่อยถ้าสวยฝากพิมพ์สวยหน่อยเข้าธนาคารก็ได้เอ๊ะราคาคุณนัทคุณเอ๋ครับราคาตรงนี้ผมถามหน่อยบนพื้นที่ดินเนี่ยโอ้โหอย่างกว้างๆเลยเนี่ยพร้อมบ้านพร้อมสวนพร้อมที่ดินพร้อมทุกอย่างเลยเนี่ยพร้อมสากกระเบือยันเรือรบเนี่ยขายเท่าไหร่
อยู่ที่1,490,000 บาทค่ะ
ฟรีโอน
ฟรีโอนถ้าเกิดเงินสด
1.49 ล้าน
ใช่ครับ
ใช่
ท่านผู้ชมพิมพ์มานิดนึงพิมพ์ตามผมนี่แหละ 1.49 ล้านนะครับคนเข้ามาจะได้เห็นกันนะครับ เอ๊ะผมถามต่อบ้านสวยๆอย่างเงี้ยใช้เงินวางเงินเขาเรียกว่าเงินจองเยอะไหม
30,000ค่ะ
30,000
ใช่
ใช้เวลานานไหมล่ะครับ
30,000 1 เดือน
1 เดือน
ค่ะ
อีกกี่สิบปีถึงจะได้โฉนดถ้าสด
ได้เลยครับ
โอนได้เลยค่ะโฉนดพร้อมแล้วตอนนี้
ได้
ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วครับ
ใช่
แต่ถ้าผ่อนก็มาคุยกัน
ใช่ครับ
ผ่อนก็คือจ่ายเงินหมดก็รับโฉนดได้เลย
ใช่ครับ
ผ่อนกับใครครับเนี่ยครับ
ผ่อนกับธนาคารเอ้ย ผ่อนกับเราไม่ได้รับผ่อนแบ่งจ่าย6 เดือนได้
ของเราแบ่งจ่ายได้6 เดือนนะครับ แต่ถ้าจะผ่อนระยะยาวติดต่อธนาคารครับ
นั่นแหละฮะผ่อนธนาคาร
เราประสานให้ได้
เอาง่ายๆว่ามาปรึกษาเรา
ใช่
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราดูเรื่องเอกสารประสานธนาคารให้
ใช่ครับ ใช่ครับ ต้องโทรคุยเน้นโทรคุยเบื้องต้นก่อนถ้าจะกู้ธนาคาร
ใช่
เอ๊ะแล้วโทรมาเบอร์อะไรล่ะคุณนัทพูดมาพอดีเลยเนี่ย
ได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะของเอนะคะโทรมาที่เบอร์เอคือ063-326-1642ค่ะ
ส่วนผมนะครับ 061 นะครับ 8289798 ครับผม
ผมทวนนิดนึงเบอร์คุณเอ๋เลยนะครับใช้เบอร์นี้ไหมเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งเบอร์ไลน์เนาะ
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
063 326 1642เบอร์คุณเอ๋นะ063
ค่ะ
326 1642โทรมาได้ตลอดเวลาเลย
ใช่
นัดชมได้ทุกวันไหมครับ
ทุกวันเลยค่ะ
ทุกวันครับ ทุกเวลาด้วยครับ
อ่ะ
หรือว่าดูไลฟ์อยู่ตอนนี้อยู่แล้วก็โทรมาดูเลยก็ได้
ลดไหม
ลดได้ค่ะให้ลูกค้าชอบ
เอาง่ายๆว่า ดูไลฟ์ดูคลิปนี้ปุ๊บแล้วบอกว่ามาจากเนี่ยช่องบอยเศรษฐีนาคราชเนี่ยมันหาคุณนัทมาหาคุณเอ๋ปุ๊บลดไล่อีกเลย
ได้เลยค่ะ
ครับคุ้มแน่นอนครับหลังนี้
ได้ค่ะ คุ้มแน่นอน
ทั้งเนื้อที่ทั้งตัวบ้าน ทั้งขนาด
ใช่
ทั้งของแถมที่ได้ครบครับ
แล้วก็คือ ถือกระเป๋ามาด้วยก็ได้นะคะเพราะบ้านพร้อมอยู่
มานอนได้เลย พร้อมอยู่
เดี๋ยวเ
มีติดเฟอร์นิเจอร์แอร์ที่นอนทุกอย่างพร้อม
หิ้วกระเป๋าอย่างเดียว
ราไปดูกันก่อนจะดูในบ้านคุณนัทคุณเอ๋ครับรบกวนนิดนึงขอดูประตูทางเข้าเลย
ได้ครับ
มี
นี่
ครับ
ประตูไว้ทุกล้อมรั้วทุกอย่างให้พร้อมหมดแล้ว
มีรั้วให้กี่ด้าน
สี่ด้านเลยค่ะ
โอ้โห4 ด้านเลย
ค่ะ
ครบ
แล้วไอ้320 ตารางวาที่คุณนัทคุณเอ๋บอกเนี่ยที่มันครบจริงไหม
คร
ครบครับ
คือง่ายไม่ที่ไม่ขาด
ในที่ไม่ขาด
โอ้มีรั้วให้ด้วยเหรอฮะ
มีรั้วครับ
มีค่ะ
ใช้ได้จริงไหม
มีรั้วมีประตู
ทางก็มีไฟทางให้ด้วยครับ
อ๋อเดี๋ยว
มีเพื่อนบ้านให้ด้วยอีกโอ้ครบหมดทุกอย่าง
ติดโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ก็ติดตอนกลางคืนนี่ไม่มืดด้วยนะคะ
รบกวนคุณเอ๋ต้องปิดประตูให้หน่อยครับ
ได้
นี่ท่านผู้ชม อ้าวใช้งานได้จริงนะครับนี่แล้วเมื่อกี้คุณนัทบอกว่าโซลาร์เซลล์ทางเข้านี่ตลอดทางเลย
ทาง
เอ๊ะคุณนัทคุณเอ๋ของกินแถวนี้หายากไหมอะ
อยู่ตรงข้ามกับร้านถูกดีค่ะสะดวกร้านสะดวกซื้อถูกดี
ร้านถูกดี สนุกดีถูกซื้อแถวนี้มีร้านของกินเยอะครับ
ถูกดีคืออะไรครับ
เป็นร้านสะดวกซื้อเหมือนเซเว่นนะคะ
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
อ๋อซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป
ครับ
ใช่
เอาง่ายๆว่าราคาก็ไม่โหดเป็นร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตในชุมชน
ครับ
ใช่ถูกดีชื่อร้านถูกดี
เป็นยังไงของกินของใช้ทั่วไป
ใช่ครับทั่วๆไป
ใช่
ของกินของใช้ทั่วๆไปและจริงๆแล้วเนี่ยฮะแปลงนี้มันจะใกล้ตัวเมืองเลาขวัญอยู่แล้วด้วยครับอยู่ที่ประมาณ10
แสดง
นาทีถึง15 นาทีครับผม
ตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ
แสดงว่าไม่ไกลตัวอำเภอ
ใช่ครับ
ใช่
เอ๊ะ
ไม่ไกลตัวอำเภอครับ
จากนี้ไปอำเภอเลาขวัญกี่กิโล
ประมาณไม่ถึง10 กิโลค่ะ
อย่างนี้โรงพยาบาลก็ไม่ถึง10 กิโลเช่นกัน
ถูกต้องครับ
ไม่ถึงค่ะ
ถ้าคนขับทางลัดนี่8 นาทีครับมีทางลัดเดี๋ยวมาเดี๋ยวรู้ฮะ
อ้าวงั้นสบาย
8 นาทีถึงครับโรงพยาบาลตรงนี้นะ
แล้ว คุณนัทคุณเอ๋อยากจะรู้ว่าบ้านหลังนี้พอมาอยู่แล้วเนี่ยเห็นมีเพื่อนบ้านมาอยู่กันเต็มเลยนะครับเพื่อนบ้านมีทั้งเขาเรียกว่าอยู่กันแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยาย
ฝั่งนู้นอยู่เก่าแก่
เป็นสังกะสี
ฝั่งนี้อยู่ใหม่
เต็มไปหมดเลย
นะด้านนู้นโอ้โหเป็น10 หลังเลยครับ
โอ้โห
เป็นโครงการของเราทั้งนั้นนะฮะด้านหลังดงเนี่ยครับ
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ถามคุณนัทคุณเอ๋ว่า
โอ้อยู่ได้จริงแล้ว
กลางคืนเปี่ยวไหมอะ
ไม่เปี่ยวค่ะ
ไม่เปี่ยวแน่นอน
ใช่
มีไฟส่องสว่างก็ไม่ได้เปลี่ยวจนเกินไปครับ
แล้วบ้านนี่ก็ไม่มืดค่ะเพราะว่าติดไฟโซลาร์เซลล์รอบบ้านสี่มุมให้เลย
คุณนัทคุณเอ๋ถามอีกรอบหนึ่งผมพูดทวนก่อนนะฮะอยู่ที่เลาขวัญกาญจนบุรีพื้นที่ดิน320ตารางวาพื้นที่ใช้สอยบ้านก็60-70 ตารางเมตรขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัวเรียกว่าในบ้านมีเฟอร์นิเจอร์ด้วยจองอยู่เท่าไหร่นะ2อะไรนะ
30,000
30,000อ้าวอย่างนี้คุณนัทคุณเอ๋บางคนบอกไม่มีเวลามาชมเนี่ยโอนจองเลยได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
ได้เลย
ใช่
เบอร์ที่พูดเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
เบอร์อะไรนะ
เบอร์ของเอนะคะ063-326-1642ค่ะ
ส่วนผมนะครับ 0618289798 นะครับโอนจองมีอยู่2แบบนะครับคือจองไว้ก่อน 5,000 บาทมีเวลา1 อาทิตย์ถ้าชอบก็มาวางมัดจำเพิ่มนะครับ
มาทำสัญญา
หรือจองแบบเบ็ดเสร็จเลยก็อยู่ที่ 30,000 บาท เราทำหนังสือสัญญาส่งให้ที่บ้านครับออนไลน์
คุณนัทคุณเอ๋พูดในฐานะคนขายนิดนึงว่าบ้านหลังนี้พร้อมที่ดินพร้อมทุกอย่างสากกะเบือยันเรือรบพร้อมค่าโอนทั้งหมด
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
1.49 ล้านถูกหรือแพง
ไม่แพงนะคะ
เอาคิดง่ายๆครับในกรุงเทพเอาชานเมืองถ้าหลังเท่านี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ2 ล้านกว่าครับ
ใช่
โอ้ที่ดินด้วยไม่ได้ทิวนัท
ที่ดินไม่ได้ครับที่ดินอย่างเดียวก็เกินแล้วครับ
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นลองมาดูเอาว่าคุ้มค่าจริงหรือเปล่าไปดูในบ้านกันสักหน่อยแล้วกันคุณนัทคุณเอ๋ครับ
ครับ ได้ครับ
เปิดประตูสักหน่อยเนี่ย บ้านเลขที่3/3ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ได้ครับ
ผมพยายามจะหาตัวเลขให้นะครับช่วงนี้ตัวเลขกำลังมาแรงเลยนี่ หน้าต่างรอบบ้านเลยเขาเรียกทรงอะไรคุณเอ๋
เป็นทรงนอร์ดิก
นอดิต
ใช่
เดี๋ยวขอดูหน้าบ้านสักนิดนึงนี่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 โอ้โห
ใหญ่ ค่อนข้างใหญ่
เฮ้ยคุณนัทคุณเอ๋ผมเห็นโทรทัศน์ในบ้านด้วย
มีเฟอร์ครบค่ะถึงเอถึงได้บอก
ให้หมดไม่มีเอาละกลับ
ใช่ถึงได้บอกให้ลูกค้าถือถ้าเกิดมาดูบ้านชอบถูกใจถือกระเป๋าเสื้อผ้ามาเลยก็ได้
เดี๋ยวจะให้พี่บอมโฉบ
เฟอร์นี่มีอะไรบ้าง
เตียงนอนตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง
แอร์
เตียงนอนนี่คือมีครบนะคะคือมีทั้งที่นอนมีทั้งผ้าปูที่นอนผ้านวมผ้าหมอนอะไรทุกอย่างมีครบเลย
ที่นอนผ้าปู หิ้วกระเป๋าอย่างเดียวครับ
อ่า
มือหนึ่งหรือมือสอง
มือหนึ่งค่ะยังไม่ได้แกะพลาสติกเลย
ไม่เคยผ่านมือใครครับ
อ่า
ท่านผู้ชมถ้าชอบฝากพิมพ์ชอบกดแชร์กดไลค์ฝากให้เพื่อนเพื่อนดูหน่อยให้พี่ให้น้องให้ตาให้ยายให้เรียกได้ว่าคนในครอบครัวดูหน่อยว่าวันนี้นะคุณนัทคุณเอ๋เนี่ยเขามีบ้านมาหมดเนี่ยทุกอย่างนี่เห็นไหมท่านผู้ชมอยู่แค่ 1.49 ล้านแล้วเข้าธนาคารได้ด้วยนะเข้ายังไงก็ให้มาถามแกแล้วกันนะครับเอกสารคุณนัทคุณเอ๋ถ้าจะกู้เนี่ยมาคุยกับคุณนัทคุณเอ๋เอาเอกสารอะไรมาบ้าง
ใช้ statement แล้วก็สลิปเงินเดือนเกี่ยวกับรายรับของลูกค้าใบรับรองเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนของลูกค้า
ใบรับรองเงินเดือน
นะคะแล้วก็เอกสารทางเราเราพร้อมเสมอ
เบื้องต้นโทรคุยรายละเอียดเบื้องต้นก่อนดีกว่าเพราะมีรายละเอียดซับซ้อนนิดหน่อย
ใช่ ใช่ใช่
อ่ะโอเครู้ข้อมูลคร่าวๆแล้วคุณนัทคุณเอ๋เดี๋ยวผมขอดูโรงจอดรถหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้
ไอ้โรงจอดรถทำไมมันมีบันไดด้วยล่ะ
มีเป็น terrace ขึ้นไปรับลมชมวิวข้างบนได้ค่ะ
อ๋อทำจากอะไร terrace เนี่ยฮะ
เป็นเหล็กแล้ว
เสา
เป็นเหล็ก
ก็
ปูน
อ่าใช่
เป็นเหล็กหักครับผม
แสดงว่ามันแข็งแรงดีครับ
ครับ
แข็งแรงมากค่ะ
50 50ตามมาตรฐานหัก 50 คูณ
คือ
50
เหล็กแบบถี่มาก
ดีครับ
คือง่ายๆว่ากลางวันเนี่ยอาจจะเป็นโรงจอดรถแต่กลางคืนเนี่ยขึ้นไปกางเต็นท์ได้
ๆค่ะ ได้ค่ะหรือว่ากินหมูกระทะยามเย็นก็ได้
อ้าวท่านผู้ชมคุ้มค่าเลยนะครับกับ 1.49 ล้านคุณนัทคุณเอ๋แกเบอร์คุณเอ๋ก็จำไม่ยากหรอกครับเนี่ยจดได้ก็จดเนี่ยเดี๋ยวผมพูดให้อีกรอบนึงเบอร์แกนะ063 326 1642นัดชมนัดอะไรได้ตลอดเวลาเลย
ใช่ค่ะ
คุณนัทคุณเอ๋อย่างเงี้ยสมมุติว่าจะมาเนี่ยนะครับ มาวันไหนดีที่สุดที่คุณนัทคุณเอ๋สะดวกรับลูกค้า
ทุกทุกวันเลยค่ะ
วัน
ไม่มีวันหยุด
ใช่
ใช่ครับ
อ้าว
แต่ถ้าเกิดลูกค้าต้องการแบบว่าอุ๊ยมาดูแล้วคือจะโอนแล้วมันนอนเลยได้จันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะเพราะโฉนดเราพร้อมโอนเสมอ
ได้หมดครับ
ถามคุณนัทคุณเอ๋อีกนะครับสมมุติว่ามาจะบอกว่ามาจากช่องบอยเศรษฐีนาคราชเนี่ยมันลดอีกสักหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ขอให้มา
ใช่ขอให้มา
แน่นอนครับบอกเลยนะครับว่ามาจากพี่บอยเดี๋ยวผมจัดให้เลยครับ
ใช่
ปกติขายอยู่ 1.49 ล้านบอกว่ามาจากผมนี่กลายเป็น
ค่ะ
1.79 ล้าน
<laughs>
<laughs> ไม่มี
แล้วผมจะขายได้ไหมล่ะครับ
<laughs> ไม่มีนะครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
เอ๊ะคุณนัทคุณเอ๋ถามต่อครับข้างหลังนี่เห็นปลูกผลหมากรากไม้มีมะคงมีมะขาม
มี
มีทุกอย่าง
อะไรกระท้อนมะม่วงมะไฟเหรียญทองข้นุนมีครบ
โอ
นี่อะไรเนี่ย
มีศาลาด้วยเหรอ
โอ้มีศาลาริมน้ำคร
ใชั
บ่
เอาไว้ทำไมอะครับ
ไว้นั่งเล่นกัน
ไว้นั่งเล่น
ท่านผู้ชม
ศาลาอยู่ในน้ำเลยครับ
มี
แล้วก็แก้ปัญหาบ่อเบอร์บ่อนี่จะเป็นบ่อซีเมนต์แล้วนะครับ
บรรยากาศ
มีน้ำพุกลางบ่อไว้ให้ด้วย
มีน้ำพุด้วยท่านผู้ชมเดี๋ยวรอคุณเอ๋แป๊บนึงเสียงจะขาดนิดนึงคุณเอ๋ก็ไปเปิดน้ำพุให้เรานะครับ
อ่า โอเคได้
คุณเอ๋ตรงเนี้ยคุณนัท นอกจากว่าในบ้านเนี่ยเรานั่งคุยกันตอนยามเย็นคุยงานกันสังสรรค์กันมาตรงนี้ก็ได้
ได้ครับโอ้โหเย็นสบายเลยครับ
ถามคุณนัทคุณเอ๋ต่อไป
คุ้มมาก
ราคาไอ้บอกว่า 1.49 ล้านทั้งหมดเนี่ยนะทั้งหมดท่านผู้ชมมันรวม
ครับ
ใช่
ศาลานี้ได้ไหม
รวมค่ะ
รวมหมดทุกอย่างครับ
ในพื้นที่ตรงนี้ยกให้ลูกค้าหมดเลย
ไม่มีมาแล้วบอกว่าขอเพิ่มนะครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
เราไม่เคยทำอย่างนั้นครับราคานี้คือจบราคานี้ครับ
ท่านผู้ชม 1.49 ล้านได้สกกระเบือได้เยียนเรือรบได้ทุกหมดอย่างที่เห็นเลยจองอยู่แค่ 30,000 บาทเป็นเจ้าของได้เลยเอ๊ะคุณนายคุณเอ๋จะไปแล้วคุณนายคุณเอ๋มีอะไรฝากท่านผู้ชมสักหน่อยไหม
ค่ะก็คือนัดดูบ้านได้ทุกวันนะคะก็คือพร้อมให้ลูกค้าติดต่อมาอย่างเดียวนะคะลูกค้าที่มาจากเพจของคุณบอยนะคะคือมาดูแล้วชอบยังไงเรื่องราคาเรามาคุยกันได้อีก
คือราคาไม่โหดไม่ร้าย
ไม่โหดไม่ร้าย
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวนิดนึงว่าจะไปแล้วอย่าเพิ่งดีกว่าสอบถามคาใจนิดนึงเพื่อนบ้านเนี่ยปลูกคอนเทนต์ไหมหรือมีคนอยู่หรือบ้าน
ค่ะ ลูกค้าซื้อแล้วแล้วก็มาทุกเสาร์อาทิตย์เขาจะเป็นแนวแบบว่ามาพักผ่อนเสาร์อาทิตย์
ซื้อ ใช่ครับ
ค่ะ
คือ
คนนี้ก็กู้ยื่นกู้ก็ผ่านครับตรงนี้
ใช่นี่ใช่บ้านหลังนี้ลูกค้ายื่นกู้
ได้สูงอยู่
เอาง่ายๆว่าไม่มีเพื่อนบ้านมาปลูกบ้านแล้วปล่อยร้างลา
อ๋อไม่มี
ไม่ล้างค่ะ
อยู่ได้สบายสบายเลยท่านผู้ชมผมอยู่เลาขวัญกาญจนบุรีกับคุณนัทคุณเอ๋นะครับบ้านพร้อมที่ดินแกเนี่ย320 ตารางวาแล้วแกปลูกบ้านเนี่ยนะ2ห้องนอน
ครับ
1ห้องน้ำ1ห้องครัวนะครับ 1
มีแอร์
บ้านปลูกเทคานยกสูง60 เซน
โอ้โห
ใช่
ไม่มีน้ำกระเด็นเข้าเลยครับแล้วโครงสร้างนี่รับประกัน1 ปีคงทนถาวร
ชอบไหมท่านผู้ชมถ้าชอบฝากพิมพ์ชอบมาหน่อยพิมพ์ชอบรัวๆมาหน่อยแล้วกันนะครับ 1.49 ล้านเป็นเจ้าของได้เลยกู้ธนาคารได้กู้แบงค์ได้นะครับหรือใครจะซื้อสดก็มาคุยกับแกเดี๋ยวแกมีส่วนลดให้อีกนะครับ
ถ้าลูกค้าไม่ชอบสีเปลี่ยนสีให้ได้ไหม
ได้
ได้ด้วยอ้าวท่านผู้ชม
เห็นป่ะ
อ่า
แกพูด
เห็นป่ะ
ใจถึงอยู่แล้ว
สีภายนอกนะเป็นสีภายนอกครับถ้าไม่ชอบมาคุยกันได้
คุณนายคุณ เอ๋รบกวนยืนตรงนี้นิดนึงผมอยากให้ดูมุมบ้านมุมนี้บ้างคือผมชอบมุมนี้นะครับมุมที่มีเรียกง่ายๆว่า อะไรอะดาดฟ้าเทอเรสตัดกับตัวบ้านมันดูอบอุ่นมันดูมีความสุขท่านผู้ชมใครชอบมุมนี้มั่งใครชอบฝากพิมพ์ชอบมาหน่อยนะครับชอบฝากพิมพ์ชอบเคาะหัวใจรัวๆสักคนละ5ดวงหน่อยละกันนะครับใครมีอะไรสอบถามนะจดเบอร์คุณนัทจดเบอร์คุณเอไว้อย่างเดียวนะครับอย่างอื่นเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับสอบถามแกได้และอีกมุมหนึ่งที่ผมชอบท่านผู้ชมผมชอบมุมนี้ใครชอบเหมือนกันมั่งใครชอบมุมบ้าน
ตัวบ้าน
ฝากพิมพ์มาหน่อยว่าชอบมุมบ้านใครชอบมุมวิวฝากหน่อยว่าชอบมุมวิว อยากจะดูในบ้านเหรอคุณนัทคุณเอ FC อยากอยู่ในบ้านน่ะ
มาเลยครับมาโฉบดูครับแล้วก็ให้บันทึกวิดีโอไว้เลยครับว่าเราให้หมดทุกอย่างไม่มีเอากลับ
ได้เลยค่ะ ใช่
อ่ะ
ไว้เป็นหลักฐานกัน
ไป คุณนัทคุณเอว่าไม่ว่าจะไปซะแล้วท่านผู้ชมมาขอดูในบ้านพาไปชมซะหน่อยแล้วกันนะครับเนี่ยไปตามคุณนัทตามคุณเอไปเลยนะครับบ้านสวยๆของแกนะครับ
มา
เราไปลงก็ได้
ยกสูงสักกี่เซน
อันนี้ 60 เซนแต่รวมแล้วน่าจะ70
60 ค่ะ
กว่าแล้วครับ
เดี๋ยวนิดนึงคุณนัทคุณเอครับ
ข้างในเนี่ย70 สูงครับ
ที่ยกสูงนี่น้ำมันท่วมเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ค่ะ
มันเป็นหลักการปลูกบ้านของเราแล้วครับ
ใช่
เบื้องต้นเราจะยกสูงทุกหลัง
คือเพราะว่าที่นี่มันเป็นดินเดิม
อ๋อ
หลายคนเจอปัญหาลูกค้าปลูกแนบพื้นแล้วเวลาฝนตกหนักๆน้ำกระเด็นเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
แล้วบ้านหลังนี้คุณนัทคุณเอ๋ฮะหันหน้าออกมาทางทิศอะไร
ทิศใต้ค่ะรับลม
ทิศใต้
ทิศใต้ด้วย
ใช่
ใช่ครับ
แล้วบ้านหลังนี้คุณนัทคุณเอ๋มันสูงกว่าระดับน้ำทะเลสักกี่เซนกี่เมตร
ประมาณ40 เมตรครับ
น้ำก็ไม่ท่วม
น้ำไม่เคยท่วมครับตรงนี้ฮะ
ใช่
เป็นที่ slope ไปด้านหน้าครับ
เอาง่ายๆว่าน้ำก็ไม่ไหลผ่าน
ใช่ครับ
น้ำก็ไม่ท่วมจากกรุงเทพก็ถือว่าไม่ไกลมากผมถามอีกครั้งหนึ่งผมไม่รู้ว่าผมได้ถามไปหรือยัง FC เขาถามมาว่าอยากจะมาแต่มาไม่ถูกให้จับพิกัดอะไรได้บ้างล่ะ
อันเนี้ยคือวัดหนองตะกายได้เลยค่ะเพราะว่าอยู่ติดกับวัดหนองตะ
ก่อนถึงวัดหนองตะก้าย
ใช่เพราะ
พิมพ์อย่างนี้เลย
ใช่จบเลย
วัดหนองตะกายได้เลย
หนองคือหนองน้ำ
ใช่
นะครับตาคือตาก้ายมีไม้โทครับ
กอไก่สระโทไม่โทสระ
สระอา
คอควาย
อา
ยอยักษ์
ยอยักษ์
ยอยักษ์วัดหนองตาก้าย
ใช่ครับ
เลาขวัญกาญจนบุรี
ใช่ครับ
แล้วอยู่ติดสุพรรณซะด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
ไม่ได้ไกลอย่างที่คิดเลย
เห็นเขาสุพรรณเลยครับ
กรุงเทพกี่กิโลประมาณ
ประมาณ120กิโลค่ะเริ่มต้นจากเซ็นทรัลเวสเกต
ก็ไม่เท่าไหร่นี่ FC ถามมาก่อนจะเข้าบ้านผมลีลาแป๊บหนึ่ง
ใช่
1.49 ล้านสดลดได้อีกนะครับยังลดได้อีกได้พูดคุยกันได้บ้างแล้วกันเนาะไม่ราคาไม่โหดร้ายไม่ตึงกันนะครับอยู่ได้จริงอยู่ได้แบบไม่ใช่คอนเทนต์
ขออนุญาตผมโทรกลับ
ไปดูข้างในกันนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตผมโทรกลับครับแป๊บเดียวครับ
คุณนัทคุณเอเป็นยังไงกันบ้างข้างใน
เข้ามาก็มีเจอทีวีเลย
อ๋อขายหรือให้
มีให้เลยครับแถม
ให้เลยค่ะ
ให้เลยนะครับ
มี PSI ด้วย
ใช่
สดลดได้เท่าไหร่ให้โทรมาถามคุณเอเอาละกันนะครับ FC ถามมา
อ่า ทีวีนี่คือดูได้เลยคือติดจานทุกอย่างไว้ให้หมดเลยค่ะ
คือติด
ติดจานไปแล้วเรียบร้อย
อยู่
ใช่ติดจานอะไรเรียบร้อยหมดเลยลูกค้ามาถึงเปิดดูได้เลย
เอาง่ายๆว่าไม่ต้องเสียอะไรแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่ FC ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมบอกให้แล้วกันเดี๋ยวผมจะโดนบ่นนะครับเบอร์คุณเอนะ FC พิมพ์มาเต็มไปหมดเลยนี่เบอร์นี้จดไปเลยนี่เบอร์นี้นะครับ063 326 1642เบอร์นี้นะ063 326 1642อ่ะเนี่ยเบอร์นี้โทรมาคุยกับแกได้เลยแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับถ้าคุณนายคุณเอเนี่ยเขาซื้อขายบ้านกันมาไม่กลัวไม่มีการโกงเนี่ยเบอร์เนี้ยนะครับโทรมาได้เลยนะครับนะนี่ให้ดูทุกกล้องเลยนะครับสดลดได้เท่าไหร่โทรมาถามเอาละกันเนอะลองโทรมาถามเอาทีนี้คุณนายคุณเอครับเมื่อกี้บอกแล้วนะว่าสมมุติว่าดูวันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้ก็โอนได้เลย
ใช่
ไม่ต้องติดภาระอะไรทั้งสิ้น
ใช่
ไม่ติดเลยค่ะรับโฉนดรับทะเบียนบ้านไปเลย
เดี๋ยวไปดูในบ้านกันสักหน่อยแล้วกันนะครับเขาเรียกว่าในบ้านเนี่ยคุณนายคุณเอกครับมองออกไปนี่เห็นวิวหมดเลย
ใช่เห็นวิว หน้าต่างเดี๋ยวเอ๋เปิด
มีวิวภูเขาด้วยไอ้ศาลานี่ให้ไหม
ให้หมดเลยค่ะ
ให้หมดทุกอย่างเลย
ใช่
ท่านผู้ชมเขาให้หมดทุกอย่างนะครับเขาไม่เอาอะไรกลับบ้านเลยบันทึกเทปไว้เป็นหลักฐานได้เลยนะครับขอบคุณพี่แนนมากที่พิมพ์เบอร์คุณเอ๋มาให้นะครับ
เข้ามาแล้วเย็นสบายมากเลยครับ
อ่าเดี๋ยว
เอ้ยทำไมคุณนัททำไมมันเย็นทำไมมันเย็น
มันเย็นครับ
เอ๋เปิดหน้าต่างให้ลมเย็นสบาย
สองห้องนอนนี่มีเตียงให้มีโต๊ะเครื่องแป้งให้ท่านผู้ชม นี่ดูใครว่าคุ้มบ้างนะครับราคานี้นะกับราคาอยู่ในเรียกว่าเขตชานเมืองนะครับไปอยู่ในเมืองนี่ซื้อราคานี้ไม่ได้เลยแล้วมันไม่ไกลกรุงเทพมากซะด้วยนะครับนี่ห้องนอนห้องที่หนึ่ง อันนี้ห้องอะไรครับเนี่ย
ห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับ
ห้องนอนมีอีกห้องหนึ่งแต่ว่าห้องนี้จะไม่มีเฟอร์ค่ะมีเฟอร์ในห้องเดียว
ไม่อ๋อเอาไว้ว่าไปเก็บของก็ได้
ใช
เก็บ่ของที่ห้องนอนก็ได้ครับ
อ่าใช่
โอ้โหนี่
อันแรกเป็น master
ผมอยากให้ทุกคนมาสัมผัสอากาศข้างในเย็นมากท่านผู้ชมเย็นมากๆเลยนะครับไหนขอดูในครัวหน่อย
ครับเป็นครัว
ได้ค่ะ
มินิ
ห้องน้ำนี่เข้าในป่าหรือเปล่า
นี่ครับ
อ๋อมีให้ด้วย นี่ท่านผู้ชม
กั้น ห้องน้ำที่กั้นโซนเปียกโซนแห้ง
กั้นแห้งเปียกอ่าใช่มี
อ๋
แล้วก
โซน
็สุขภัณฑ์อย่างดีครับ
อ
สุขภัณฑ์อ๋อห้อง
ขอดูนิดนึงขอดูนิดนึงนี่ท่านผู้ชมสวยไหมท่านผู้ชม
ได้ สุขภัณฑ์หรูหราห้องบ้านนี้
มือหนึ่งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ไม่มีมือสอง
ไม่เคยผ่านมือใครครับนอกจากมือผม
ไม่มีค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับนี่คุณเอกคุณทัศน์
อันนี้หลังบ้าน
มองไปเป็นเพื่อนบ้าน
จะครับเพื่อนบ้าน
ผมถามนิดนึงว่าแถวเนี้ยกลางคืนเนี่ยกินเหล้าเมายาเสียงดังกันไหม
ไม่มีเลยค่ะ
คนที่นี่คือค่อนข้างจะโอเคครับ
เงียบ กลางคืนเงียบมากๆค่ะแล้วก็คือเหมือนประมาณแบบ
ไม่ค่อยมีนักเลง
พอเย็นมาเขาก็อยู่บ้านของใครก็ของอะไร
อีกหนึ่งที่เป็น signature อีกแล้วนะครับบ้านผู้ใหญ่บ้านอยู่หน้าซอยครับ
อ่าใช่
หน้าซอยอ่ะคุณนัทผมถามเป็นความรู้มีบ้านผู้ใหญ่บ้านอยู่ใกล้ๆมันดียังไง
อุ่นใจหลายๆเรื่องครับขโมยก็เกรงใจหน่อย
อุ่นใจ อ่า
จะทำอะไรมันก็ไม่สะดวก
เสียชื่อ
ใช
นะ
่
ก็ถือว่าคุ้มค่าอีกหนึ่งที่นะครับ อันนี้สร้างขายท่านผู้ชมนะครับสร้างขายเลยนะครับไม่ได้สร้างอยู่สร้างขายเพราะฉะนั้นไม่เคยผ่านการนอนมาก่อนเพราะฉะนั้นสบายใจได้ไม่สร้างแล้วมีใครตายไม่สร้างเพราะหนีน้ำท่วมไม่สร้างแล้วทะเลาะกับเพื่อนบ้านสร้างเพื่อขาย
ใช่ครับ ครับ
ท่านผู้ชมลองมาชมได้ตลอดเวลาเอ๊ะคุณนายคุณเอ๋ถามอีกครั้งหนึ่งรู้แล้วมาชมได้ทุกวันมาทุกเวลาเลยนะครับเช้าสายบ่ายเย็นมาดูได้หมดเลยถ้าสมมุติว่าเช้ามาดูแล้วยังไม่ทำสัญญายังไม่วางเงินกลางคืนเนี่ยขออนุญาตมาดูอีกรอบได้ไหม
ได้ครับ
ได้ค่ะมาดูแสงกลางคืนได้เลยเพราะว่าอย่างที่เอ๋บอกว่าเอ๋ติดโซลาร์เซลล์ไว้ให้รอบบ้าน
ว่ามันเปลี่ยวหรือเปล่าอะนะ
ใช่ค่ะ
มาดูให้ชอบก่อนครับดูให้ชอบก่อนแล้วก็ตัดสิน
อย่างเงี้ย
หรือว่าจะอยู่ดูจนเย็นก็ได้
ใจ มานั่งมานอนได้เลย
ใช่
เอาง่ายๆว่าดูจนสบายใจ
อ่า
ดูจนเชื่อใจดูจนแบบว่าเนี่ยอยากจะได้หลังนี้อ่ะคุณนัทคุณเอ๋ก่อนที่ผมจะไปนะคุณนัทคุณเอ๋ยืนตรงนี้ดีกว่าตรงหน้าต่าง
ใช่
ให้ดูวิวสวยๆผมถามซ้ำอะไรผิดพลาดบอกผมด้วยแล้วกันนะครับทวนนิดนึงนะบ้านหลังนี้นะครับตั้งอยู่ที่
เห็นวิวค่ะ
เลาขวัญกาญจนบุรีอยู่ติดอู่ทองสุพรรณไม่ไกลกรุงเทพมากพื้นที่ดินเนี่ย320 ตารางวาพื้นที่ใช้สอยเนี่ย60 70 80 ตารางเมตรขึ้นไปเลยบ้านเลขที่3/3นะครับอยู่ใกล้ๆวัดหนองตาก้ายอยู่ติดกับอู่ทองสุพรรณบางคนไม่รู้จักแถวนี้ก็อยู่อู่ทองสุพรรณใกล้ๆกันนะครับขายในราคา 1.49 ล้านเงินสดลดได้อีกวางจองอยู่แค่ 30,000 เข้าธนาคารก็ได้ให้โทรมาคุยกับแกนะครับ ถ้าจะสนใจชมตัวจริงมาได้ตลอดนะครับมีคุณแม่อ้อยนะครับถามมาว่าขอดูประตูทางเข้าด้านหลัง เดี๋ยวต้องขออนุญาตว่าเดี๋ยวให้ทักคุณนัทคุณเอ๋มาเดี๋ยวก็ส่งข้อมูลให้อย่างละเอียดเลยนะครับ
ส่งรูปบ้านให้
ส่งให้อย่างละเอียดทั้งหมด
ได้ ประตูข้างหลังหรือประตูหน้าบ้าน
ก็
ประตูหลังบ้าน
หลังบ้านไม่เป็นไรเดี๋ยวใครค้างคาอะไรข้อมูลในโทรหาได้หมดเลยขอเบอร์ก่อนไปอีกสักรอบสิครับ
อ๋อ ค่ะเบอร์ของเอนะคะ0633261642ค่ะ
ส่วนอีกเบอร์นะครับ 0618289798 นะครับ
วันนี้ขอบคุณ FC ขอบคุณทุกท่านมากเกือบครึ่งชั่วโมงก็เรียกว่าถ่ายทอดบรรยากาศบ้านสวยๆบ้านงามๆให้ทั้งหมดเลยนะครับและอยู่ได้อย่างมีความสุขบ้านนี่ก็หันไปทางทิศใต้ด้วยภูเขาก็รอบด้านเพื่อนบ้านก็รอบทิศทางเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับอยู่แล้วไม่ต้องหนีน้ำท่วมอยู่แล้วไม่ต้องขนของหนีแผ่นดินไหวอยู่แล้วไม่ต้องกลัวแผ่นดินทรุดแผ่นดินล้างนะครับอยู่ได้สบายๆหน้าฝนก็น้ำไม่ท่วมหน้าแล้งก็ไม่ได้แล้งอะไรมากมายแต่สิ่งที่ดีที่สุดคือขอให้มาชมด้วยตัวเองแล้วกัน วันนี้ขอบคุณคุณนัทขอบคุณคุณเอมากนะครับขอให้มีบ้านอย่างดีๆอย่างนี้ให้กับท่านผู้ชมต่อไปเรื่อยๆแล้วกันโทรมาเด้อเจ้าที่เปล่าก็มีให้โทรมาแล้วกัน
ใช่
ขอบคุณมากเลยคร
คั
บ
ค่ะสวัสดีค่
รับสวัสดีคร
สวัสดีค
ับ
ะ
รับ